ทุกคนรู้ไหมคะ ความอิจฉาจริงๆ แล้วมันกำลังบอกความลับบางอย่างเกี่ยวกับตัวของเราอยู่ สวัสดีค่ะ A Lovely Day with Book เข้าสู่วันที่ 9 วันนี้มาพูดถึงหนังสือ Manifest เหมือนเดิมค่ะ มีบทสุดท้ายเขาพูดถึงในเรื่องเปลี่ยนความริษยาให้เป็นแรงบันดาลใจ เชื่อว่าทุกคนตอนนี้เล่นโซเชียลมีเดียกันแทบจะทุกคน แล้วก็เสพโซเชียลมีเดียแบบมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว จนในบางครั้งอะเราเผลอไปดู Facebook ของคนอื่น หรือ IG ของคนอื่นน่ะ เราเห็นเขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราอาจจะเอามาทุกข์ใจหรือมีการเปรียบเทียบ มีความอิจฉาโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆ แล้วความอิจฉามันไม่ใช่เรื่องแย่หรือเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ แต่ความอิจฉาอาจทำให้เราได้รู้ว่าตัวเราเองนั้นมีความปรารถนาสิ่งนั้นเหมือนกัน หรืออาจจะมีความกลัวบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ก็ได้ แบบฝึกหัดในบทสุดท้ายนะคะ เขาก็จะให้เราเปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนความคิด หรือเปลี่ยนภาษาที่ใช้ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะพูดคำว่า ทำไมเขามี เราถึงไม่มี ให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่า ถ้าเขาทำได้ เราก็ทำได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วความอิจฉาไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือเข็มทิศที่ทำให้เราได้เห็นความปรารถนาของตัวเอง แล้วเอาพลังตรงเนี้ยมาเป็นแรงบันดาลใจ และลงมือทำในสิ่งที่เราปรารถนาหรือเราต้องการที่จะได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับ A Lovely Day with Book วันที่ 10 ค่ะ